เอาไว้ก่อน
อ่าโอเค
เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ เรามาเล่าถึงเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องที่เราซ้อมกันนะ
อ่า
อ่า
ครับผม เราจะเริ่มจากคู่ไหนดีครับ
เฮ้ยเราจะเมาเรื่องซ้อมกันตรงนี้เลย
เอาเรื่องซ้อม
ใช่ ไม่จริง ๆ แล้วอ่ะเบื้องหลังในการซ้อมของเราเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายแล้วก็สนุกที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยอยากจะให้แต่ละคู่เนี่ยมาพูดดีกว่าว่าโชว์ของเราเนี่ยกว่ามันจะผ่านมาได้เราผ่านอะไรมาบ้าง
เริ่มจากพี่เอิร์ธพี่มิกเลยครับ
โอเคเลยนะแจ๊บ
ได้เลยได้เลยได้เลย มีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่าเหรอ
อ่าอ่ะผมขอเมา
อ่ะคุณเรื่องเมาว่าอะไร
ขอเมาน้องน้อยน้องซีดีกว่า
อ่า
เมาอะไรครับ ผมบอกว่าน้องซีเนี่ยเวลาซ้อมเนี่ยเขาตั้งใจมากอืมแล้วเขาอัดคลิปแล้วก็กลับไปซ้อมเต้นที่บ้าน แต่ยังไงกลับมา <laughs> แล้วมาเอ่อแล้วมาซ้อมที่เอ่อมาซ้อมรวมใช่ไหมเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขามีแก็ปว่างเนี่ยเขาสามารถนอนได้ทุกที่
อ่าจริง
เจอ
หลับหลับลึกมากนะครับพี่เอิร์ธ
เอาหลับแล้วอืมถ้ามีแก็ปว่างนะ
สี่ มีแก็ปว่าง
ผมหลับตลอดเลยเหรอ หลับไหม ผมหลับหรือเปล่า ถามเขาแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยเอาไม่รู้เหรออ๋อไม่ไม่ไม่อยากรู้ไง หลับไหม
อะไรนะครับ
ผมหลับบ่อยไหม
หลับบ่อย ถ้าออกกองอะหลับบ่อย
หลับดิก็เห็นหลับนอนตักหมอจิ้มอยู่อ่ะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
เมื่อกี้หลับนอนไม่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 ไรไม่ไรพูดลอยๆเฉยรู้ลอยๆเฉยหยอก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 
แหมน้องเราก็แซวเก่งซะด้วย
มีใครมีเรื่องเมาอีกไหมฮะ
ไม่มีเรื่องเมาส์แต่ว่ามีเรื่องอยากพูด
อุ้ย
เป็นเรื่องที่แบบว่าคือผมอะเห็นน้องเพิร์ธโซโล่กีตาร์รู้สึกแบบประทับใจมาก
สุดยอดจริง
ไม่รู้มีใครมากไม่รู้มีใคร
เป็น ผมว่าเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ทำให้ทุกคนลุกทั้งหอได้
ใช่คือผมรู้สึกว่าน้องเพิร์ธโซโล่
สุดยอด
แล้วแบบ
ชอบมาก
ก็เป็น
You are number one
ความสามารถอยู่แล้ว แต่พอน้องโซโล่กีตาร์แล้วร้องเพลงเงี้ยโอ้โหแม่สาวๆอ่ะใจสาวๆก็บางไปหมดเลยอ่ะแบบชื่นชมจริงๆแบบสุดยอดมากๆ
จริงมัน
จริงครับ
มันหนักมากๆเลยนะคอนเสิร์ตเนี่ยเพราะว่าตอนแรกต้องเป็นคู่ใช่ไหม
ครับ
แต่พอมันเป็น part เดี่ยว ที่อยากจะให้เครดิตนะอีกอีกทั้ง สิบเจ็ด คนเลยนะครับ ที่ไม่เคยทิ้งผมเลยนะ คุณไม่เคยทำให้ผมเหงาในคอนนี้เลยจริง
โอ้ยไหนๆมันก็เกิดมาขนาดนี้แล้ว ผมว่าเรามาบูมให้น้องเพิร์ธกันดีกว่า
ๆโอ้ย
เพิร์ธมาอยู่ตรงนี้ไหม
เพิร์ธมาอยู่ตรงกลาง
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวพี่จะบูมเอง
ไปพวกเราล้อมรอบ
ล้อมเลย
ล้อมรอบ
คนละพ่อคนละแม่เหรอ
ไม่ได้ผมไม่ใช่
อะไรนะอะไรนะ บูมเหรออันนี้พูดมานะบูม
อ๋อ
บูมบูมไปอ่ะโอ้ยไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห
ไปกันเลย
โยนไหมโยนไหมโยนไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามามามา
เอาที่ปลอดภัยเอาที่ปลอดภัย
ที่ปลอดภัย
เอามามามา
ปลอดภัย
ขอบคุณทุกคนมาก
โอ้โห
อันนี้คือบูมแล้วเหรอผมอยากจะพูดเลยนะว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ผม
ชื่นชมครับ
แม่งโคตรครอบครัวเลยผมไม่รู้จะพูดไงผมรักทุกคนมากเลย
น่ารัก
รัก
เอาละพูดอย่างนี้
น้องเสือน้องเสือ
เก่งมากเก่งมากเสือ
แม่เสือ
โอ้ใครหล่น
อย่าใครล่วงครับ
จริงทุกคนแต่ว่าพี่พีคน่ารัก
เอาเหรอเอาเอียนหลุด
หูหลุด
หูหลุด
แต่พี่พีคเก่งมากจริงยังไงก็ต้องฝากน้องซอคิวไว้ด้วยนะครับ
อ่า
แต่ว่าเอาจริงๆนะผมมีอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีนะครับผม ตอนนี้เรามีบัณฑิตแล้วนะครับ
อ่า
จะบอกว่าตอนซ้อมเนี่ยก็ภูวินอาจจะมีติดสอบกับติดเขาเรียกว่าอะไร thesis แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำได้ดีมากๆครับผมทั้งในเรื่องการสอบแล้วก็มาซ้อมครับผมจนงานออกมาได้ดีครับ แล้วก็แล้วก็นอกจากมีบัณฑิตแล้วเราก็มีคนที่ใกล้จะเป็นบัณฑิตแล้วเหมือนกัน หรือว่าเป็นแล้วครับมิก
คนไหน
เพิ่งเรียนจบเหมือนกัน
พี่มิกพี่มิก
อ๋อ
คุณก็เพิ่งเรียนจบเหมือนกันถูกไหม
ภูวินด้วยไงภูวิน
อุ้ยแกจะมา congrats กลางคอนเสิร์ตได้เหรอ
เอาสักหน่อย ไม่คือคือเจอผมเจอแบบเจอมิกนานๆทีใช่ไหมก็ชอบแบบเวลาเจอกันก็ชอบถามไถ่แบบมิกเรียนจบยังเรียนจบยังอะไรอย่างเงี้ยมิกก็บอกกำลังเรียนอยู่พี่แบบกำลังหนักเลยเพราะว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าถือโอกาส congrats บนเวทีนะครับน้อง
อ่า
พี่มิกพี่มิก
คือรู้ไงรู้ว่าสายคือเรียนเรียนเรียนพวกสายวิทยาศาสตร์มันมันเรียนหนักจริง แล้วก็น้องก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็แบบชื่นชม ชื่นชม เก่งมากเก่งมาก
พี่มิกพี่มิก
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากผมกับพี่มิกเนี่ยยังมีคนหนึ่งด้วยนะที่ปีนี้เป็นบัณฑิตเหมือนกัน
คนไหนคนไหน
นี่ฝั่งนู้นฝั่งอยู่ไหนอยู่ไหน เป็นชายอยู่ไหน
อ๋อครับ
อ๋ออะไร ตัวเองเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ความจริง thesis ผมเนี่ยฉายวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
เออ
ใช่ก็คือ run through แล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แต่ว่าเพื่อ LOL ครับต้องมา ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มหาลัยด้วยครับผมที่ช่วยๆกัน
เก่งมากครับ
ครับ
ขอบคุณให้น้องหน่อยฮะ
ให้น้องครับเฟครับผม
แต่เหมือนว่าตอนเนี้ยเรามีเสียงเสียงสัญญาณส่งมาแล้ว ได้ยินไหมได้ยินกันไหม
ว่าอะไรพี่เอิร์ธว่าอะไร
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
อยากอยากได้อีกสักเรื่องไหมคิดได้อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องอะไรครับ
ตอนได้ยินว่าแบบตอนตอนซ้อมฟอสกับเจมส์เนี่ยเห็นเห็นฟอสเห็นฟอสพิมพ์บอกว่าเจมส์ present เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเจมส์ลอง present เป็น
อ่าโอเค
ก็ใช่
Oh yeah.
งานอ่ะใช้งานอ่ะน้องชาย brother
What's up, man?
Yeah.
You guys, uh, who are uh, international fans right here?
We're very lucky to have you guys here and also uh, live streaming as well. We are very lucky to have you guys watching us right now, and hopefully you guys are having fun and we are having fun right now as well. And let's have fun.
Okay, ten out of ten. Yeah.
Oh, thank you, doctor.
Yeah.
อยากฟังเสียงอีกสักสองคนได้ไหม
อ่ะ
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 พูดหน่อย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากจริงๆเมื่อวานตื่นเต้นแล้ววันนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ ใช่ก็ดีใจมากๆที่แบบเนาะวันวันนี้แบบ
เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ
ตื้นตัน
ใจ
ครับจริงคือแบบเห็นทุกคนเต็มที่เราแบบเออใช่มีความสุขมากครับ
ใช่ ใช่ครับจริงๆ ถ้าพูดถึงห้องซ้อม ผมได้มีโอกาส ผมกับข้าวตังได้มีโอกาสซ้อมช่วงเวลาเดียวกับ เจมีไนน์ โฟร์ทด้วยครับ ตอนผมซ้อมเสร็จเนี่ยผมเห็นเขามาซ้อมเต้นแบบเทคะแนน แล้วผมก็รู้สึกว่าน้องเขาเต้นได้แบบเบรกแดนว้าวมากแล้วผมก็เลยบอกว่าผมอยากเต้นตาม
เบรกแดนยังไงนะครับ
ผมเห็นคุณเต้นอะแบบ
เต้นอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วผมอะอยากจะเต้นตาม
อ่า
แต่ว่าพอเห็นน้องเต้นไปสักพักหนึ่งผมก็เลยปล่อยให้น้องเต้นดีกว่า
รู้ไหมว่าเพื่อนพี่เนี่ย เก็บไปนอนฝันทุกคืนเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเจอหน้าพี่ก็ ว้าว
ว้ายคุณฝันถึงผมแล้วเนี่ย
เพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง Hit Me Up
ผมเห็นพวกคุณเดี๋ยวเฟิร์สอะไรอะไร เดี๋ยวตอน
เดี๋ยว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 
ในฮอยังมีคนที่เพิ่งมาวันแรกนะ
ครับ
คุณ
ครับ
ไม่มีอะไรนี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
คุณเฟิร์ส
ผมผมผมอยากได้ยินเสียงสักคนได้ไหมครับ
ครับผม
ครับครับผม
โอเคเรื่องในห้องซ้อมคือก็มีประมาณว่าจริงๆอ่ะผมกับพี่เฟิร์สได้เต้นหนึ่งเพลงด้วยกันอ่าแล้วผมก็
เออ
รวมถึงพี่มิกด้วย แล้วก็ในห้องนั้นเนี่ยก็สนุกมากเพราะว่าแบบว่ามันเป็นเพลงที่ joy อ่ะเรา joy เราแบบว่าตอนซ้อมก็ joy ตอนมาเล่นก็จะ joy เหมือนกันแล้วก็อยากให้อยากให้ทุกคน joy ไปกับเรา ซึ่งไม่บอกว่าเพลงอะไรแต่ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวรอดูรอดู
แต่เหมือนมีคนตอนนี้ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าเรือเราพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมครับ
งั้นเอาเดินทางไปพร้อมกันเลยจ้า
ไปกันเลย